เธอตอบอย่างหนักแน่น เธอไม่ได้มาเพื่อใช้ตำแหน่งภรรยาของเขาเป็นเกราะกำบัง เธออยากพิสูจน์ตัวเอง ท่านประธานมองเธอเงียบๆ ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะโค้งขึ้นเล็กน้อย ถ้าเธอต้องการแบบนั้น เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น จากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้าใกล้เธอเล็กน้อย จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่แผ่วเบาบนผิวแก้ม ฉันจะคอยดู ดวงตาของรินดาเบิกกว้าง ใบหน้าของเธอร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ พนักงานรอบๆต่างแอบลอบมอง แต่ไม่มีใครกล้าออกเสียงใดๆ ท่านประธานยืดตัวขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะปรายตามองทุกคนในออฟฟิศเป็นครั้งสุดท้าย จำไว้ว่าภรรยาของฉันจะยังทำงานที่นี่ เขากล่าวเสียงเรียบ และฉันหวังว่าพวกเธอจะให้เกียรติเธอในฐานะพนักงานไม่ใช่แค่ในฐานะภรรยาของฉัน น้ำเสียงของเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจ พนักงานทุกคนรีบพยักหน้า ไม่มีใครกล้าปริปากพูดอะไรอีก หลังจากนั้นไม่นาน ท่านประธานก็เดินจากไป ปล่อยให้รินดายืนอยู่ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ที่ยังคงจับจ้องเธอ เธอถอนหายใจเบาๆ ตั้งแต่วันนี้ไป เธอรู้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และเธอจะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าเธอไม่ใช่แค่ภรรยาของท่านประธาน แต่เธอ คือรินดาที่คู่ควรกับที่นี่อย่างแท้จริง วันต่อมา รินดากลับมาทำงานที่ออฟฟิศตามปกติ แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พนักงานที่เคยเมินเฉยหรือกลั่นแกล้งเธอ กลับเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มที่ประดิษฐ์ขึ้น บางคนเสนอตัวช่วยงานเธอ บางคนพูดคุยกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนน้อม เธอตอบอย่างหนักแน่น เธอไม่ได้มาเพื่อใช้ตำแหน่งภรรยาของเขาเป็นเกราะกำบัง เธออยากพิสูจน์ตัวเอง ท่านประธานมองเธอเงียบๆ ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะโค้งขึ้นเล็กน้อย ถ้าเธอต้องการแบบนั้น เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น จากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้าใกล้เธอเล็กน้อย จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่แผ่วเบาบนผิวแก้ม ฉันจะคอยดู ดวงตาของรินดาเบิกกว้าง ใบหน้าของเธอร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ พนักงานรอบๆต่างแอบลอบมอง แต่ไม่มีใครกล้าออกเสียงใดๆ ท่านประธานยืดตัวขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะปรายตามองทุกคนในออฟฟิศเป็นครั้งสุดท้าย จำไว้ว่าภรรยาของฉันจะยังทำงานที่นี่ เขากล่าวเสียงเรียบ และฉันหวังว่าพวกเธอจะให้เกียรติเธอในฐานะพนักงานไม่ใช่แค่ในฐานะภรรยาของฉัน น้ำเสียงของเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจ พนักงานทุกคนรีบพยักหน้า ไม่มีใครกล้าปริปากพูดอะไรอีก หลังจากนั้นไม่นาน ท่านประธานก็เดินจากไป ปล่อยให้รินดายืนอยู่ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ที่ยังคงจับจ้องเธอ เธอถอนหายใจเบาๆ ตั้งแต่วันนี้ไป เธอรู้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และเธอจะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าเธอไม่ใช่แค่ภรรยาของท่านประธาน แต่เธอ คือรินดาที่คู่ควรกับที่นี่อย่างแท้จริง วันต่อมา รินดากลับมาทำงานที่ออฟฟิศตามปกติ แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พนักงานที่เคยเมินเฉยหรือกลั่นแกล้งเธอ กลับเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มที่ประดิษฐ์ขึ้น บางคนเสนอตัวช่วยงานเธอ บางคนพูดคุยกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนน้อม สายลมยามเช้าพัดเอื่อยผ่านกระจกใสของตึกสูงระฟ้า เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นกระเบื้องดังก้องในโถงต้อนรับ รินดายืนอยู่หน้าประตูบริษัท มือเล็กกำสายกระเป๋าแน่น หัวใจเต้นระรัว เธอก้าวเข้าไปในบริษัทของสามี แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือภรรยาของท่านประธาน ดวงตาของพนักงานหญิงบางคนเหลือบมองเธอ รอยยิ้มแฝงไปด้วยความดูแคลน เด็กใหม่สินะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง รินดาหันไปมอง หญิงสาวรุ่นพี่สองคนยืนกอดอกมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า มาช้าจัง เสียงประชดประชันดังแทรกขึ้น รินดาเม้มปาก เธอไม่ได้มาสายเลยสักนิด แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร เอกสารปึกใหญ่ก็ถูกโยนลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ นี่งานของเธอทำให้เสร็จก่อนเที่ยง เสียงเฉียบขาดสั่งการ รินดาก้มมองกองเอกสาร ตัวอักษรแน่นเต็มหน้ากระดาษ ลมหายใจของเธอสะดุดไปชั่วขณะ นี่ไม่ใช่งานสำหรับเด็กใหม่ แต่มันเป็นงานที่แม้แต่พนักงานเก่ายังใช้เวลากว่าครึ่งวันถึงจะทำเสร็จ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากโต๊ะข้างๆ เธอรับรู้ได้ถึงสายตาล้อเลียน มือเล็กกำปากกาจนแน่น แต่ยังคงนิ่งเงียบ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบจากเครื่องปรับอากาศ แต่เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่าน เธอเพิ่งเริ่มงานวันแรก แต่กลับถูกกลั่นแกล้งทันที ริมฝีปากของรินดาเม้มแน่นขึ้น เธอเงยหน้ามองหญิงสาวรุ่นพี่ที่โยนงานให้เธอ ดวงตาของอีกฝ่ายมีแววเย้ยหยัน รินดาก้มลงมองเอกสารตรงหน้าอีกครั้ง สูดลมหายใจลึก เธอจะไม่ยอมแพ้ แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปลายทางเดิน เสียงรองเท้าหนังหนักแน่นกระทบพื้น ทุกคนในออฟฟิศเงยหน้าขึ้นมอง รวมถึงรินดา หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ เงาร่างสูงสง่าในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาใกล้ บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปในทันที พนักงานทุกคนกลืนน้ำลาย ชายหนุ่มผู้นั้นหยุดยืนตรงหน้ารินดา สายตาของเขากวาดมองเอกสารบนโต๊ะ จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองพนักงานหญิงที่ยืนเย้ยหยันรินดาเมื่อครู่ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น ใครเป็นคนสั่งให้เธอทำงานพวกนี้ บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบ พนักงานทุกคนแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง หญิงสาวรุ่นพี่ที่เคยยืนกอดอกอย่างมั่นใจเมื่อครู่ สีหน้าซีดเผือดในพริบตา เธอกลืนน้ำลาย มือที่เคยถือแฟ้มแน่นเริ่มสั่นไหว อะเออ เสียงตะกุกตะกักดังออกจากริมฝีปากที่แห้งผาก แต่ชายหนุ่มตรงหน้าไม่ได้ละสายตาแม้แต่น้อย แววตาคมกริบกดดัน บรรยากาศรอบตัวเขาเยือกเย็นน่าหวาดหวั่น รินดากระพริบตา หัวใจเต้นแรง เธอรู้จักสายตาแบบนี้ดี มันเป็นสายตาของสามีเธอ ท่านประธาน ชายผู้ทรงอำนาจที่สุดของบริษัทแห่งนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือภรรยาของเขา พนักงานหญิงที่ถูกจ้องเขม็ง ยิ่งตัวสั่นหนักกว่าเดิม ฉันถามว่าใครเป็นคนสั่ง เสียงทุ้มต่ำก้องกังวาน พนักงานหญิงสะดุ้งเฮือก เธออ้าปากพะงาบงาบแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา รอบข้างเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องไปที่ท่านประธาน ใบหน้าหล่อเหลายังคงไร้อารมณ์ แต่รัศมีอันตรายแผ่ซ่านไปทั่ว มือใหญ่ยื่นไปหยิบเอกสารบนโต๊ะ สายตากวาดอ่านคร่าวๆก่อนปล่อยให้มันร่วงหล่นลงพื้น เสียงกระดาษกระทบพื้นดังก้องในความเงียบ เอกสารนี้ไม่ใช่งานของเธอ เขาหันมามองรินดา น้ำเสียงของเขาราบเรียบ แต่แววตาของเขามีบางอย่างซ่อนอยู่ รินดาเม้มปาก รู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล เธอไม่อยากให้เขาต้องมายุ่งกับเรื่องนี้ มันจะทำให้เธอดูเหมือนอ่อนแอ แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว เพราะในวินาทีถัดมา ชายหนุ่มก็ก้าวไปยืนตรงหน้าพนักงานหญิงคนนั้น เธอชื่ออะไร เสียงของเขาเย็นเยียบ พนักงานหญิงสะดุ้งอีกครั้ง ริมฝีปากสั่นระริกก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาชลิตาค่ะ ชลิตา เขาทวนชื่อช้าๆราวกับจงใจให้ทุกคนได้ยิน ดวงตาของชลิตาเบิกกว้างขึ้น เหมือนเธอเพิ่งตระหนักถึงบางสิ่ง เธอทำพลาดแล้ว ทำพลาดครั้งใหญ่ เพราะคนที่เธอเพิ่งกลั่นแกล้งไปเมื่อครู่ คือผู้หญิงของท่านประธาน ชลิตารู้สึกได้ว่าขาทั้งสองข้างเริ่มไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามกลืนก้อนแข็งๆลงคอแต่กลับรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ไม่มีใครพูดอะไร ทั้งแผนกจมอยู่ในความเงียบที่หนักอึ้ง สายตาของท่านประธานยังคงจับจ้องเธอ เย็นชา กดดัน ไร้ความปราณี เธอทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว น้ำเสียงราบเรียบเอ่ยขึ้น ชลิตากลืนน้ำลายอีกครั้ง ฝ่ามือเย็นเฉียบ4 ปีค่ะ เธอแทบไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง ท่านประธานพยักหน้าเล็กน้อย แต่ไม่มีรอยยิ้มใดๆบนใบหน้า4 ปี เขาพึมพำเบาๆ แล้วเงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนที่น้ำเสียงเย็นยะเยือกจะดังขึ้นอีกครั้ง แปลว่ามีประสบการณ์พอสมควรสินะ ชลิตาเม้มปากแน่น เธอไม่รู้ว่าควรตอบอะไร แต่ในใจกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง เธอรับรู้ได้ถึงลางร้าย มือของท่านประธานยกขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเรียวยาวแตะลงบนโต๊ะของเธอเบาๆ แล้วทำไมเธอถึงใช้เวลา4 ปีมาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ ชลิตาหายใจสะดุด ใบหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด ทุกคนรอบตัวพยายามกลั้นหายใจ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว ฉันไม่สนว่าเธอทำอะไรลับหลังฉัน เสียงท่านประธานทุ้มต่ำนิ่งสงบ แต่กลับกดดันเสียจนหัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้น แต่การกลั่นแกล้งพนักงานคนอื่นไม่ใช่นโยบายของบริษัท เสียงของเขาหนักแน่นและเยือกเย็นเสียจนขนลุก ชลิตาตัวแข็งทื่อ เธอรู้แล้วว่าตัวเองกำลังเผชิญกับอะไร และคำพูดถัดไปของท่านประธาน ก็ทำให้เธอแทบทรุดลงตรงนั้น เธอไม่จำเป็นต้องทำงานที่นี่อีกต่อไป ชลิตาเบิกกว้าง ร่างกายเหมือนถูกฟ้าผ่าใส่กลางอก เธอหูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ขาอ่อนแรงจนแทบทรุดลงไปกับพื้น มอไม่นะคะ ท่านประธาน ได้โปรดฟังดิฉันอธิบายก่อน เสียงของเธอสั่นเครือ เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าการกลั่นแกล้งพนักงานใหม่ จะกลายเป็นฝันร้ายที่ทำให้เธอต้องถูกไล่ออก เธอหันไปมองเพื่อนร่วมงานรอบตัว แต่ทุกคนกลับก้มหน้าไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเธอ ไม่มีใครช่วยเธอ ไม่มีใครพูดอะไร ฉันไม่ฟังคำแก้ตัว เสียงของท่านประธานหนักแน่น เขาหันไปมองหัวหน้าแผนกที่ยืนตัวเกร็งอยู่ใกล้ๆ ดำเนินการเรื่องให้ออกวันนี้ หัวหน้าแผนกสะดุ้ง รีบพยักหน้าหงึกๆคอค่ะท่านประธาน ชลิตาหน้าซีดเผือดกว่าเดิม เธออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้ว ท่านประธานก็ละสายตาจากเธอ เขาหันมาทางรินดา สายตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่เย็นชาเหมือนตอนที่มองชลิตา แต่ก็ยังเต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่อาจต่อต้านได้ รินดากระพริบตามองสามีของตัวเองอย่างไม่แน่ใจ เธอไม่ได้ต้องการให้เรื่องมันจบลงแบบนี้ แต่เธอรู้ดีว่าสามีของเธอเป็นคนประเภทไหน หากมีใครทำให้เธอเจ็บปวด เขาจะไม่ปล่อยให้คนคนนั้นได้อยู่เฉยๆ เสียงฝีเท้าของชลิตากระทบพื้น เธอเดินโซเซออกจากออฟฟิศไปอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรง ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครกล้าหายใจแรง ท่านประธานหันมามองรินดาอีกครั้ง สายตาของเขามีในบางอย่างซ่อนอยู่ ก่อนที่เขาจะเอ่ยด้วยเสียงทุ้มต่ำ ภรรยาของฉันไม่ใช่คนที่ใครจะมาดูถูกได้ ทุกคนในห้องเงยหน้าขึ้นอย่างตกตะลึง และในวินาทีนั้นเอง ทั้งออฟฟิศก็จมอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด พวกเขาเพิ่งรู้ความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบของพวกเขาสั่นสะเทือน พอภรรยา เสียงกระซิบจากพนักงานคนหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความตกตะลึงที่แผ่ไปทั่วทั้งบริษัท ทั่วทั้งออฟฟิศเงียบกริบราวกับไม่มีใครอยู่ ทุกคนยังคงจ้องมองรินดาด้วยแววตาเหลือเชื่อ พนักงานบางคนเผลออ้าปากค้าง บางคนตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ไม่มีใครคิดมาก่อน ว่าเด็กใหม่ที่พวกเขาดูถูกและกลั่นแกล้งเมื่อเช้า จะกลายเป็นภรรยาของท่านประธาน รินดาเองก็ยังคงนิ่งงัน เธอไม่ได้คาดหวังว่าสามีของเธอจะประกาศเรื่องนี้ต่อหน้าทุกคนแบบนี้ เธอรู้ดีว่าเขาหวงเธอแค่ไหน แต่การที่เขาพูดออกมาตรงๆเช่นนี้ หมายความว่า เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นใคร และไม่มีใครแตะต้องเธอได้ บรรยากาศหนักอึ้งปกคลุมออฟฟิศ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หัวหน้าแผนกที่ยืนอยู่ข้างๆหน้าเสียจนไร้สีเลือด เขาค่อยๆก้มศีรษะต่ำ ไม่กล้าแม้แต่จะสบตาท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมไม่ทราบมาก่อนว่า ไม่รู้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ผิด เสียงท่านประธานเย็นชา หัวหน้าแผนกกลืนน้ำลาย เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก ท่านประธานไม่ได้สนใจเขาอีก สายตาคมดุของเขากวาดมองพนักงานที่ยังคงนิ่งเงียบ จำเอาไว้ เสียงของเขาทุ้มต่ำ กดดัน ภรรยาของฉันอยู่ที่นี่ ทุกคนสะดุ้งเมื่อเขาพูดจบ และฉันไม่อยากได้ยินเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่มีใครกล้าขยับตัว ไม่มีใครกล้าสบตาเขา รินดาเงยหน้ามองสามี เธอรู้ว่าเขากำลังโกรธ เธอขยับมือเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะลงบนแขนเสื้อของเขาเบาๆ ท่านประธานหันมามองเธอทันที แววตาของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่มีความเย็นชาเหมือนเมื่อครู่ เพียงแค่เสี้ยววินาที ท่าทีของเขาก็อ่อนโยนลง แต่เพียงเธอคนเดียวที่มองเห็น รินดารู้ว่าเขาเป็นห่วงเธอ แต่เธอไม่อยากให้เรื่องมันร้ายแรงไปมากกว่านี้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก เงยหน้ามองพนักงานที่ยังคงตัวแข็งกันทั้งแผนก ฉันไม่ถือโทษใครค่ะ เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน ทุกคนเงยหน้ามองเธอทันที ขอให้เรื่องนี้จบลงแค่นี้ ท่านประธานมองเธอ สายตาของเขาลึกซึ้งขึ้น ราวกับกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ก็ได้ ทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอก ราวกับเพิ่งรอดจากพายุลูกใหญ่ แต่พวกเขารู้ดี ว่าจากวันนี้ไป ไม่มีใครกล้าแตะต้องรินดาอีก ไม่มีใครกล้าดูถูกเธออีก และที่สำคัญ ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของท่านประธานอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน บรรยากาศภายในออฟฟิศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พนักงานที่เคยมองรินดาด้วยสายตาดูแคลน ตอนนี้กลับมองเธอด้วยความหวาดหวั่นและเคารพ บางคนถึงกับหลบสายตา บางคนรีบกลับไปทำงานของตัวเอง ราวกับไม่อยากให้ตัวเองเป็นเป้าสายตาของท่านประธาน รินดาเองก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ เธอไม่ต้องการให้ใครหวาดกลัวเธอ แต่เธอรู้ดีว่า ชื่อเสียงของสามีเธอนั้นน่าเกรงขามเพียงใด ท่านประธานยังคงยืนอยู่ข้างเธอ ราวกับจะประกาศให้ทุกคนรู้ ว่าเธอมีเขาคอยปกป้องอยู่เสมอ รินดาสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะตัดสินใจหันไปพูดกับสามีของเธอ คุณคะฉันยังอยากทำงานที่นี่ต่อนะ ท่านประธานเลิกคิ้วเล็กน้อย ราวกับไม่คิดว่าเธอจะพูดแบบนี้ แน่ใจหรือ ค่ะ เธอตอบอย่างหนักแน่น เธอไม่ได้มาเพื่อใช้ตำแหน่งภรรยาของเขาเป็นเกราะกำบัง เธออยากพิสูจน์ตัวเอง ท่านประธานมองเธอเงียบๆ ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะโค้งขึ้นเล็กน้อย ถ้าเธอต้องการแบบนั้น เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น จากนั้นเขาก็โน้มตัวเข้าใกล้เธอเล็กน้อย จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่แผ่วเบาบนผิวแก้ม ฉันจะคอยดู ดวงตาของรินดาเบิกกว้าง ใบหน้าของเธอร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ พนักงานรอบๆต่างแอบลอบมอง แต่ไม่มีใครกล้าออกเสียงใดๆ ท่านประธานยืดตัวขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะปรายตามองทุกคนในออฟฟิศเป็นครั้งสุดท้าย จำไว้ว่าภรรยาของฉันจะยังทำงานที่นี่ เขากล่าวเสียงเรียบ และฉันหวังว่าพวกเธอจะให้เกียรติเธอในฐานะพนักงานไม่ใช่แค่ในฐานะภรรยาของฉัน น้ำเสียงของเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจ พนักงานทุกคนรีบพยักหน้า ไม่มีใครกล้าปริปากพูดอะไรอีก หลังจากนั้นไม่นาน ท่านประธานก็เดินจากไป